สวัสดีค่ะทุกๆท่านค่ะพบกับช่อง KumtotoChannel อีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จะมีวิธีทำทับทิมกรอบนมสดอร่อยๆมาฝากทุกๆท่านค่ะ ค่ะก่อนอื่นก็ฝากช่องด้วยนะคะหากท่านไหนยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปค่ะ สำหรับแห้วหรือว่าสมหวังนะคะวันนี้จะใช้แบบที่เขาต้มมาแล้วนะคะซื้อมาจากตลาดในราคา ยี่สิบ บาทค่ะเวลาแกะเปลือกออกมาแล้วไม่รู้ว่าทำไมเขามีสีคล้ำแบบนี้นะคะแต่ว่ารสชาติอร่อยแล้วก็กรอบมากๆด้วยค่ะก็จะมีแป้งมันค่ะใบเตยน้ำตาลทรายนมสด แล้วก็มีกะทิปนด้วยนิดหน่อยค่ะ วันนี้จะใช้สีผสมอาหารสองสีนะคะสีม่วงแล้วก็สีชมพูค่ะ แล้วก็มีแคนตาลูปมะพร้าวเผาขนุนเพื่อความอร่อยเพิ่มขึ้นนะคะ อันดับแรกเลยก็จะนำแห้วมาหั่นค่ะหัวหนึ่งก็จะได้ประมาณเก้าชิ้นนะคะชิ้นกำลังพอดีเลยล่ะค่ะ เสร็จแล้วก็จะเตรียมน้ำเปล่านะคะมาผสมสีค่ะ คนให้ละลายจากนั้นก็นำแห้วนะคะหรือว่าสมหวังเนี่ยค่ะ ลงไปแช่ทิ้งไว้ประมาณสิบห้านาทีค่ะเพื่อให้ตัวแห้วเขาดูดซับสีได้ดีเวลาไปคลุกแป้งแป้งจะได้ไม่หลุดหรือว่าจะได้สีชัดขึ้นค่ะ แล้วก็มาแกะมะพร้าวเผาค่ะจะใช้ทั้งน้ำทั้งเนื้อเลยนะคะ สำหรับน้ำก็จะไปทำตัวกะทิหรือว่าตัวนมสดค่ะ แล้วก็นำเนื้อมะพร้าวมาหั่นค่ะ ตามด้วยหั่นขนุนนะคะ แล้วก็นำแคนตาลูปมาปอกค่ะ เราจะใช้เป็นถ้วยหรือว่าเป็นภาชนะใส่ของหวานด้วยนะคะ อาทิตย์ก่อนถ้าใครได้ดูก็จะมีคลิปทำสาคูแคนตาลูปนมสดอร่อยมากๆเลยค่ะคลิปนี้ก็ต้องมาทำทับทิมต่อนะคะ เหมาะมากๆสำหรับคนที่เบื่อกะทินะคะ คลิปนี้ใส่แต่ว่าใส่ไม่มากค่ะ จากนั้นเราก็จะมากว้านออกแบบนี้นะคะ ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ เราจะมาทำเป็นลายซิกแซกกันนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เวลาไปทำใส่ของหวานก็จะดูน่าทานเพิ่มขึ้นนะคะ เสร็จแล้วแห้วที่เราแช่ไว้ก็ครบเวลาพอดีค่ะ จะนำมาคลุกแป้งนะคะ ตักขึ้นมาแบบนี้ค่ะ แล้วก็โรยแป้งมันลงไปนะคะ ความหนาหรือว่าความบางของตัวทับทิมก็แล้วแต่เราเลยค่ะ คลุกไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ เวลาเราไปต้มแป้งจะได้ไม่หลุดออกจากแห้วค่ะ ตอนนี้สีเขายังไม่ชัดนะคะ สักครู่สีเขาก็จะชัดขึ้นค่ะ แล้วมาทำสีม่วงต่อนะคะ ถ้าใครต้องการสีเข้มกว่านี้ก็สามารถเพิ่มสีได้ค่ะ ขั้นตอนทำเหมือนกันกับสีชมพูนะคะ ถ้าเห็นว่าแป้งยังบางอยู่เราก็สามารถเพิ่มแป้งได้ค่ะ เสร็จแล้วก็นำหม้อน้ำขึ้นตั้งไฟค่ะ เปิดไฟแรงสุดเลยนะคะ รอให้เขาเดือด แล้วก็เตรียมน้ำเย็นจัดๆเอาไว้น็อกด้วยนะคะ ก่อนจะนำทับทิมลงไปต้มนะคะ ก็ใช้กระชอนมาเขย่าเศษแป้งออกก่อนค่ะ เวลาต้มแป้งเขาจะได้ไม่ติดกันนะคะ พอน้ำเดือดแล้วก็นำขนมหรือว่านำทับทิมลงไปต้มเลยค่ะ คนเล็กน้อยเพื่อขนมเขาจะแยกตัวออกจากกันค่ะ แล้วพักไว้ให้เขาลอยขึ้นมานะคะ ให้เขาลอยแบบนี้อีกสามนาทีค่ะ ระหว่างที่รอก็มาเตรียมสีม่วงต่อค่ะ พอครบสามนาทีแล้วก็ตักออกมาน็อกในน้ำเย็นเลยค่ะ เสร็จแล้วก็มาต้มสีม่วงกันต่อค่ะ ทำเหมือนกันนะคะ ลอยเขาลอยสามนาที แล้วก็ตักออกมานอกในน้ำเย็นเหมือนเดิมค่ะ ก็จะได้หน้าตาออกมาเป็นแบบนี้นะคะ จากนั้นก็มาเตรียมน้ำนมสดหรือว่าน้ำกะทิกันค่ะ เติมน้ำมะพร้าวเผาลงไป ตามด้วยน้ำตาลทราย เกลือป่นค่ะ นำขึ้นตั้งไฟนะคะ ด้วยไฟปานกลางค่อนไปทางอ่อนค่ะ พอเริ่มอุ่นก็เติมใบเตยลงไปค่ะ ตามด้วยกะทิค่ะ พอเขาเริ่มเดือดก็ปิดไฟเลยนะคะ แล้วก็ตักใบเตยออกค่ะ พักไว้รอยเขาเย็นนะคะ พอเย็นแล้วก็เติมนมสดลงไปค่ะ จากนั้นก็นำกะทินมสดเข้าไปแช่ในตู้เย็นนะคะ เพราะว่าเมนูนี้เสิร์ฟเย็นๆค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาเตรียมเสิร์ฟกันนะคะ เติมแคนตาลูปมะพร้าวเผาแล้วก็ขนุนค่ะ ตามด้วยทับทิมกรอบ แล้วก็มาวางด้านบนอีกรอบนึงค่ะ จะได้น่าทานเพิ่มขึ้นนะคะ ตามด้วยกะทินมสดค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับเมนูทับทิมกรอบแคนตาลูปกะทินมสดค่ะ เมนูนี้ยิ่งเย็นยิ่งอร่อยนะคะ ก็ลองไปทำทานกันดูค่ะ ค่ะเคล็ดลับดีๆแบบนี้บายช่อง KumtotoChannel ขอบคุณสำหรับการติดตาม พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ